หลอดไฟ LED คุ้มไหมที่จะลงทุนในด้านพลังงานสำหรับธุรกิจของคุณ หลอดไฟ LED เริ่มเข้ามามีบทบาทในหลากหลายอุตสาหกรรม รวมไปถึงการกำเนิดแสงส่องสว่างภายในอาคารและบ้านเรือน ซึ่งข้อดีของหลอดไฟ LED นั้นมีมากมายจนไม่ควรที่จะมองข้าม ทั้งในแง่ประโยชน์ในการใช้งานและการประหยัดพลังงาน ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาให้แทนที่เทคโนโลยีการให้แสงส่องสว่างแบบเดิมๆที่เราใช้กันอยู่ทั่วไป ในปัจจุบัน LED ถูกพัฒนาอย่างมากจนสามารถใช้งานทดแทนไฟแสงสว่างแทบจะทุกรูปแบบที่เคยใช้กันมา หากท่านคิดว่า LED นั้นยังเป็นเรื่องไกลตัวที่ไม่ค่อยพบเห็นก็ไม่ถูกซะทีเดียว เพราะทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นป้ายโฆษณา ไฟจราจร ไฟส่องสว่างบนถนน ไฟตกแต่งอาคาร ไฟรถยนต์ หรือแม้กระทั่งไฟส่องสว่างหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือโทรศัพท์ในทุกวันนี้ก็ใช้หลอด LED ข้อดีข้อเสียของหลอด LED ข้อดี ทนทานต่อการใช้งานมากเป็นพิเศษ LED ที่มีคุณภาพสูง มีอายุการใช้งานได้ยาวนานถึงประมาณ 3-5 ปี อัตราการกินไฟต่ำมากเป็นพิเศษ แต่ได้ค่าความสว่างเท่าหลอดไฟแบบฟลูออเรสเซนต์และหลอดทังสเตน ซึ่งช่วยประหยัดไฟในระยะยาว มีความร้อนค่อนข้างต่ำมากเป็นพิเศษ จึงไม่ทำให้ห้องและสภาพแวดล้อมนั้นเกิดความร้อนจากแสงไฟ ไม่ต้องพึ่งบัลลาสต์และสตาร์เตอร์ในการติดตั้งใช้งาน LED แบบใช้งานในบ้านส่วนมากสามารถต่อกับไฟบ้านได้โดยตรง ไดโอดเปล่งแสงมีขนาดเล็กทำให้สามารถนำไปประกอบให้มีรูปร่างที่แตกต่างกันออกไปได้ตามการใช้งาน ไม่มีก๊าซพิษร้ายแรง เพื่อทำปฏิกิริยาทางไฟฟ้า และไม่มีส่วนประกอบของกระจกปลอดภัยแม้ทำแตกหักหรือเสียหาย ข้อเสีย ราคาต่อชิ้นค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับหลอดไฟแบบฟลูออเรสเซนต์หรือหลอดทังสเตน LED ส่วนใหญ่ไม่สามารถใช้กับสวิตช์หรี่แสงได้ สรุปว่าหลอดไฟ LED คุ้มค่าและประหยัดไฟที่จะลงทุนในด้านพลังงานสำหรับธุรกิจของคุณมากกว่าหลอดไฟรูปแบบต่างๆในอดีต เพิ่มเติมคือความทนทานและไม่ทำให้ห้องร้อนขึ้นอีกด้วย แม้เทคโนโลยีนี้จะมาพร้อมกับราคาค่าตัวที่สูงขึ้นก็ตามที แต่เมื่อมองในค่าใช้จ่ายระยะยาวแล้ว นี่เป็นเทคโนโลยีที่น่าลงทุนและสร้างประโยชน์ให้กับตัวคุณเอง และต่อสภาพแวดล้อมในอนาคตอย่างแน่นอนครับ หากคุณต้องการคำปรึกษา หรือสนใจติดตั้งหลอดไฟ LED เพียงแค่ติดต่อเรามาเท่านั้น Infinite LED ยินดีให้คำปรึกษาฟรี